Long Run คืออะไร ทำไมคนที่อยากจบมาราธอนถึงต้องซ้อม Long Run Long Run กับ Easy Run ครับ เป็นการวิ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกัน โดย Easy Run ครับ จะเป็นรูปแบบการซ้อมของการวิ่งที่มีจุดประสงค์ในการพัฒนาพื้นฐานของระบบหัวใจและการไหลเวียนเลือด เป็นการวิ่งที่ไม่หนักหรือเบาจนเกินไป เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับการวิ่งจ็อกกิ้ง ที่เรายังสามารถพูดคุยกับคนรอบข้างหรือร้องเพลงไปด้วยได้ หากประเมินความเหนื่อยเป็นตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ RPE 3-5 หรือในระดับปานกลาง หรือพูดง่ายๆก็คืออยู่ในประมาณโซน 2 ของ Max Heart Rate นั่นเองครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นวิ่ง Easy Run จะเป็นการวิ่งที่ทำให้เกิดการพัฒนาความแข็งแรงพื้นฐาน เมื่อวิ่ง Easy Run อย่างสม่ำเสมอจะทำให้รู้สึกเหนื่อยยากขึ้น เป็นการเตรียมร่างกายให้มีความพร้อมสำหรับการซ้อมวิ่งในรูปแบบอื่นที่หนักมากขึ้น เช่น Interval Tempo และ Long Run สำหรับนักวิ่งที่มีพื้นฐานความแข็งแรงดีนะครับ Easy Run เนี่ยจะทำให้รักษาความแข็งแรงพื้นฐาน หรือรักษาสภาพของร่างกายได้ และ Easy Run ยังเป็นการฟื้นฟูสภาพร่างกายจากการซ้อมวิ่งในรูปแบบอื่นที่มีความหนักสูงกว่าได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนของ Long Run นั้นจะเป็นการซ้อมรูปแบบที่มีจุดประสงค์ในการพัฒนาความแข็งแรงของระบบหัวใจและการไหลเวียนเลือดเป็นหลักครับ และยังสามารถพัฒนาความทนทานของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการวิ่งได้อีกด้วย เป็นการวิ่งในระดับหนักปานกลางครับผม เปรียบเทียบกับการวิ่งแล้วเรายังสามารถพูดคุยในประโยคสั้นๆได้ โดยมีปัจจัยเรื่องของระยะเวลาซึ่งอาจนานประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมง หรือในระยะทางมาราธอนนั่นเอง ตามเป้าหมายของการซ้อมครับผมว่าเราจะซ้อมเพื่อมินิมาราธอนครับ 10 กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอนที่ 21 กิโลเมตร หรือในระยะฟูลมาราธอนที่ 42 กิโลเมตรครับ โดยการวิ่งครับหากประเมินความเหนื่อยเป็นตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ RPE 5-7 ก็คืออยู่ในระดับหนักปานกลางนั่นเอง ประมาณโซน 2 ปลายๆ แตะโซน 3 ต้นๆนะครับ อันนี้ก็จะแปรผันตามปัจจัยภายนอกครับ เช่นสภาพอากาศที่ร้อนครับผม การดื่มน้ำไม่เพียงพอ หรือว่าอุณหภูมิของร่างกายที่สูงขึ้น Long Run ครับ เป็นการซ้อมวิ่งที่ทำให้นักวิ่งเกิดความคุ้นเคยชินกับระยะทาง หรือระยะเวลาที่ต้องใช้ในการแข่งขันจริง อีกทั้ง Long Run ยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้กล้ามเนื้อได้มีความทนทานมากพอ ที่จะทนทานต่อความเมื่อยล้าในการวิ่งระยะไกลได้ครับ เพราะเหตุนี้นั่นเองครับ สำหรับนักวิ่งที่อยากจบมาราธอนหรือ Ultra marathon การซ้อม Long Run จึงสำคัญมาก ในอีกมุมหนึ่งนะครับ เราสามารถใช้การซ้อม Long Run เนี่ยในการวางแผนการวิ่งในการแข่งขันจริงได้ เช่น เราจะดื่มน้ำที่กิโลเมตรเท่าไหร่บ้าง เราจะเติมเกลือแร่จุดไหน หรือเราจะเพิ่มความเร็วที่กี่กิโลเมตรไหนบ้างเป็นต้นนะครับ เพื่อเป็นการจำลองการแข่งขันในระยะทางจริงนะครับ โดยการเพิ่มระยะทางครับไม่ควรเกิน 10% ของระยะทางเดิม เช่น ถ้าปกติเราวิ่ง 10 กิโลเมตรครับผม เวลาเราซ้อมเพื่อเพิ่มระยะทางด้วยการซ้อมแบบ Long Run ครับ ควรจะเป็นที่ 11 กิโลเมตร หรือเพิ่มมา 1 กิโลเมตรครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการเพิ่มระยะทางมากเกินไป เช่น อาการบาดเจ็บยอดนิยมครับ กล้ามเนื้อหน้าแข้งอักเสบหรือชินสปลินต์เป็นต้น โดยการฝึก Long Run ครับ ผมแนะนำให้ฝึก 1 อาทิตย์ต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการเพิ่มระยะทางเพื่อไปมาราธอนหรือว่า Ultra marathon ครับ แนะนำให้เป็น 2 ครั้งต่อสัปดาห์ และยังควรฝึกควบคู่กับการซ้อมแบบอื่นด้วยนะครับ เช่น การฝึก drill ครับ Interval Tempo รวมถึงความแข็งแรงครับ เช่นพวก Weight Training Plyometric เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ ซ้อม Long Run กันกี่ครั้งต่อสัปดาห์ครับ และเพื่อนๆตอนนี้มีเป้าหมายวิ่งที่ระยะทางกี่กิโลเมตรครับ